ทุขอดังเมืองสวรรค์ิ่งวังยมนานสายธานประสานเชื่อโยแม่พลินโตอิ่มนักปุนตัวจริงเสียงจริงดินแดนทําวัดพระปังเหลืองเชี่ยวชาญด้านน้งาพริก พัฒนาน้ำพริกปารา้าจาวิรัตอย่างต่อเนื่องหลากรถหลายชาติทั้งแซบทั้งนูขับเคลื่อนเต็มพิกัดรับนักท่องเที่ยวขึ้นเหลือล่องกรุงเทพแวะซื้อของฝากถูกใจที่จาวิรัตเอาเลดถนนสายเอเชียท่าน้ำอ้อยอำเภอพยุหักคีรีจังหวัดนครสวรรค์อย่างานสเว นะคะเรามาบุกกันถึงร้านส้ตมตำเจ้าดาังของอำเภอพิจีรีเลยนะคะน,นี่วันนี้เราเอาในส่วนของตัวน้ำปลา,าของเจ้าวิรัตมาให้คุณพี่เขาตำให้เนาะเรามาดูว่าจะแซบเบอร์ไหนวันนี้หนูมีน้ำปลา,ามาสองสูตรคร่ะคุณพี่คุณพี่คิดว่าหนูควรทําเมนูไหนกันดีค่ะอันนี้เป็นสูตรอีารสานแซบคูณสองส่วนตัวน,นี้เป็นสูตรทรงเครื่องค่ะถ้าเป็นแซบคูณสองนะคะต้องเป็นตํปาปากกุ้งสุกนะคะ ถ้าเป็นน้ำปลาครื่องเครื่องนี้็นแ,แนะนําเป็นบูปลาะะค่ะคได้เลยอย่างนั้นจัดมาเลยค่ะคุณพี่ขอ,อแซ่บๆนัวนๆเลยนะคะ อยากบอกว่าไม่เคยใช้ในส่วนของตัวน้ำปลาร้าจับรับเนาะวันนี้เป็นครั้งแรกเลยไหนคุณพี่ชิมให้หนูหน่อยว่ารสชาติโอเคไหมกลิ่นหอมดีค่ะมันไม่แรงมากวันนี้นะคะหนูอยากจะขอมอบคลิปเซตไว้ในส่วนของตัวน้ำปลาร้าจับรับนะคะให้คุณพี่ไว้อันนี้ไว้สามารถต่อยอดในการทาธุรกิจได้คุณพี่ค่ะ <DIS. S 2> พ่อค้าแม่ค้าท่านไหนนะที่ขายในส่วนของส้มตายยำต่างๆเนาะใช้ในส่วนของน้ำปลาร้าจับรับของเราได้นะคะวันน <imo S 2> ี้ขอบคุณคุณพี่มากเลยนะคะขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวเราไปจ่ากัน ฟริกนะครับเมนูทานเล่นต่างๆมากมายและขนมของฝากอย่างโมจิไดฟุกุและขนมเปียยอดฮิตร้านที่มีครบจบในที่เดียวแบบนี้ห้ามพลาด